มาค่ะทุกคนเรามาต้มก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บของเราวันนี้เราจะทำหม้อเล็กๆนะคะทำถ้วยเล็กๆแล้วก็ต้มน้ำซุปก่อนอันดับแรก ต้มไว้แล้วแหละแล้วก็น้ำซุปที่มีก็คือ มี ซุปเปอร์ไก่ แล้วก็มีกระดูกหมูแล้วก็มีหมูเด้ง แล้วก็จะใส่หมูยอหมูยอหั่นเข้าไปด้วยนะทุกคนเห็นหมูยอ โอ้โหกระดูกหมู เน้นๆของวารุณี เราทำกินเองนะคะเครื่องเน้นๆเลย ทำแค่ถ้วยเดียวพอค่ะ นะคะ ทำถ้วยเดียวเน้นๆพอค่ะ เย็นนี้เรามากินก๋วยจั๊บกัน วันนี้เน้นๆค่ะก๋วยจั๊บกันน้ำเดือดบุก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  ให้ผักมันเปื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าวารุณีจะทำให้คุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อรู้สึกว่าฟันจะไป บ้านเรียบร้อยแล้ว เดือด วารุณีจะได้ไม่เอาออกนะคะเพราะว่าจะใส่เข้าไปด้วยกันทั้งหมดในหม้อเดียวกันในถ้วยเดียวกันเลย แล้วก็ไป อันนี้มันแล้วแหละ แล้วก็จะมีเส้น ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ เอาออกไปลวกข้างนอกนะคะเพราะว่าวารุณีจะต้มไว้ในหม้อเลย เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ รอเดือดนิดนึงเนาะรอเดือดนิดนึงรอเส้นสุกแป๊บหนึ่ง ก็จะใส่หอมเจียว ข้างบนก็จะมีหอมเจียวแล้วก็มีอะไรนะ หอมเจียวหอมซอยนะคะอันนี้รอ รอให้เส้น เขาสุกน่าจะสุกแล้วแหละ เอาง่ายๆหนึ่งถ้วยเราไม่ได้ทำขายหม้อเดียวก็พอค่ะสองถ้วย เดือดบุกๆแล้วค่ะตอนนี้ สุกแล้วค่ะเราทำการปิดแก๊สชึบโอ้ น่ากินมากค่ะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย เพื่อเอาไปให้ คุณพ่อรับประทานค่ะช่วงเย็นๆไม่ต้องกินอาหารหนักกินเบาๆก็พอ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้จากกันด้วยก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะทุกคน ใครจะกินมาแล้วค่ะก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ เครื่องเน้นๆหมูยอเต็มๆค่ะ มาค่ะทุกคนใครจะกินวารุณีจะแบ่งให้ อร่อยอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ